ตำนานแห่งศรัทธา พระลอยน้ำห้าพี่น้อง กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีตำนานกล่าวไว้ว่า มีพี่น้องชาวเมืองเหนือห้าคน บวชเป็นพระภิกษุ ในบวรพุทธศาสนา ได้สำเร็จเป็นพระอริยบุคคล ชั้นโสดาบัน มีฤทธิ์อำนาจทางจิตมาก ได้พร้อมใจกันตั้งสัจจะอธิษฐานว่า เกิดมาชาตินี้ จะขอบำเพ็ญบารมีช่วยสัตว์โลกให้พ้นทุกข์ แม้ตายไปแล้ว ก็จะสร้างบารมีช่วยสัตว์โลกให้พ้นทุกข์ต่อไป จนกว่าจะถึงซึ่งพระนิพพาน ครั้นพระอริยบุคคลทั้งห้านี้ ดับขันไปแล้ว ก็เข้าสถิตอยู่ในพระพุทธรูปทั้งห้าองค์ มีความปรารถนา จะช่วยปลดเปลื้องทุกข์ ให้คนทางเมืองใต้ จึงพากันแสดงอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ ให้พระพุทธรูปทั้งห้าพระองค์ ลอยน้ำมาทางใต้ ตามแม่น้ำสายหลักของภาคกลางทั้งห้าสาย ชาวบ้านชาวเมืองตามริมฝั่งแม่น้ำ เห็นพระพุทธรูปทั้งห้าองค์ลอยน้ำ ก็พากันเลื่อมใส จึงได้นำพระพุทธรูปเหล่านั้น ขึ้นฝั่ง และอาราธนาให้สถิตอยู่ตามวัดต่างๆ ที่ใกล้เคียงกับจุดที่ชะลอพระองค์ขึ้นจากแม่น้ำ มีรายนามดังนี้ หลวงพ่อโสธร และพระพุทธรูปอีกสององค์ ได้ลอยมายังแม่น้ำเจ้าพระยา ตรงบริเวณที่เรียกกันในปัจจุบันว่าสามเสน และลอยขึ้นมาให้ชาวบ้านเห็น แต่เมื่อพยายามชักลากพระทั้งสามองค์ขึ้นมาบนฝั่งเท่าไหร่ ก็ไม่สามารถทำได้ ว่ากันว่าต้องใช้ผู้คนเป็นแสนๆก็ทำไม่สำเร็จ บริเวณนั้น จึงได้ชื่อว่าสามแสน ต่อมาจึงเพี้ยนเป็นสามเสน จากนั้น พระพุทธรูปทั้งสามองค์ก็จมลงในน้ำ และลอยต่อไปคนละแห่ง โดยพระพุทธรูปองค์หนึ่ง ได้ลอยตามแม่น้ำบางประกง มาขึ้นที่หน้าวัดโสธร และลอยให้ชาวบ้านเห็น ชาวบ้านจึงช่วยกันฉุด แต่ไม่สามารถนำขึ้นมาได้ จนต้องตั้งพิธีบวงสรวง ใช้สายสิญจน์คล้องกับพระหัตถ์ ของพระพุทธรูป จนสามารถอัญเชิญขึ้นมาประดิษฐาน ในพระวิหารได้สำเร็จ หลวงพ่อวัดไร่ขิง มีอยู่หลายแบบด้วยกัน บ้างก็ว่า หลวงพ่อวัดไร่ขิง ลอยมาตามแม่น้ำนครชัยศรี และชาวบ้านได้นำขึ้นมาประดิษฐานไว้ที่วัดไร่ขิง จังหวัดนครปฐม และเรียกท่านว่าหลวงพ่อวัดไร่ขิง บ้างก็เล่าว่า ในสมัยที่สมเด็จพุทธจารย์พุก ดำรงสมณศักดิ์เป็นพระธรรมราชานุวัตร ในปีพุทธศักราช สองพันสา ร้อยเก้าสิบสี่ และครองวัดศาลาปูนวรวิหาร จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ท่านไปที่วัดไร่ขิง และกล่าวกับเจ้าอาวาสวัดไร่ขิงว่า โบสถ์ใหญ่โต แต่พระประธานเล็กไปหน่อย เจ้าอาวาสวัดไร่ขิง จึงกราบเรียนท่านว่า วัดไร่ขิงเป็นวัดจนๆ ไม่สามารถสร้างพระพุทธรูปองค์ใหญ่โตได้ เมื่อทราบดังนั้น จึงบอกว่าที่วัดของท่านมีพระอยู่องค์หนึ่ง ให้เจ้าอาวาสไปอัญเชิญมาได้ เจ้าอาวาสวัดไร่ขิง จึงเดินทางไปยังวัดศาลาปูน และอัญเชิญพระพุทธรูปดังกล่าวลงแพ ที่ใช้ไม้ไผ่มัด ล่องมาตามลำน้ำเจ้าพระยา เข้าแม่น้ำนครชัยศรี หรือแม่น้ำท่าจีน จนกระทั่งถึงวัดไร่ขิง ชาวบ้านจึงพร้อมใจกันทำพิธีอัญเชิญพระพุทธรูปขึ้นมา ประดิษฐานเป็นพระประธานในพระอุโบสถ ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา และในวันที่ชาวบ้านทำพิธีอัญเชิญหลวงพ่อขึ้นมาจากแพไม้ไผ่ ตรงกับวันสงกรานต์พอดี ขณะที่กำลังอัญเชิญหลวงพ่อขึ้นจากแพนั้น แสงแดดที่ส่องแรงก็กลายเป็นเมฆดำ มีฟ้าร้อง ฝนตกโปรยปลายลงมา ทำให้คนที่อยู่ณที่นั้นเกิดความชื่นใจ เชื่อว่าหลวงพ่อจะช่วยให้เกิดความร่มเย็นเป็นสุข ดับความร้อนคลายความทุกข์ให้ทั้งหมด ตำนานเล่าว่า หลวงพ่อโตล่องลอยเรื่อยมาตามลำน้ำเจ้าพระยา แล้วลอยเข้ามาในคลองสำโรง ผู้พบเห็นต่างโจษจันกันไปทั่วถึงปาฏิหาริย์ในครั้งนี้ จึงพากันอาราธนาหลวงพ่อขึ้นที่ปากคลองสำโรง แต่ฉุดดึงเท่าไหร่ก็ไม่สำเร็จ ท่านไม่ยอมขึ้น ในที่นั้นมีผู้มีปัญญาดีคนหนึ่งให้ความเห็นว่า คงเป็นเพราะบุญญาอภินิหารของท่าน แม้จะใช้จำนวนผู้คนสักเท่าไหร่ ก็อาราธนาฉุดท่านขึ้นฝั่งไม่ได้ ควรจะเสี่ยงทาย ต่อแพผูกชะลอกับองค์ท่าน แล้วใช้เรือพายฉุดท่าน ให้ลอยตามลำน้ำสำโรง และอธิษฐานว่า หากท่านประสงค์จะขึ้นโปรดที่ใด ก็ขอจงแสดงอภินิหาร ให้แพที่ลอยจงหยุดณที่นั้นเถิด เมื่อประชาชนทั้งหลายได้เห็นพ้องกันแล้ว ก็ได้พร้อมใจกันทำแพผูกชะลอกับพระองค์ท่าน แล้วใช้เรือพาย ช่วยกันจ้ำพาย จูงแพลอยเรื่อยมาตามลำคลอง ครั้นแพลอยมาถึงบริเวณหน้าวัดพระพลาชัย ชนะสงคราม หรือวัดบางพลีใหญ่ ในแพที่ผูกชะลอพระองค์ท่านก็เกิดหยุดนิ่ง พยายามจ้ำและพายกันอย่างเต็มที่เต็มกำลัง แต่แพนั้นก็หาได้ขยับเขยื้อนไม่ ประชาชนที่มากับเรือและชาวบางพลีจึงพร้อมใจกันอาราธนาตั้งจิตอธิษฐานว่า ถ้าหลวงพ่อจะโปรดคุ้มครองชาวบางพลีให้ได้รับความร่มเย็นเป็นสุขแล้ว ก็ขอให้อาราธนาอัญเชิญองค์ท่านขึ้นจากน้ำได้โดยง่ายเถิด และเป็นที่น่าอัศจรรย์เป็นอย่างมาก เพียงใช้คนไม่มากนัก สามารถอาราธนาท่านขึ้นมาจากน้ำได้โดยง่าย และท่านได้อาราธนาขึ้นมาประดิษฐานอยู่ในวิหารนั้นเรื่อยมา ตำนานเล่าว่า ชาวบ้านแหลม ซึ่งอยู่ที่ปากอ่าว จังหวัดเพชรบุรี พากันมาจับปลาในทะเล ขณะที่ลากอวนอยู่นั้น ก็ได้ลากพระพุทธรูปปางมารวิชัย และพระพุทธรูปยืน ทุกคนต่างอัศจรรย์ใจเป็นที่สุด ที่พระพุทธรูปหล่อด้วยทองเหลือง แต่ลอยอยู่ในน้ำได้ จึงพากันกราบนมัสการด้วยความเลื่อมใส แล้วอาราธนาขึ้นบนเรือคนละลำ พอเรือแล่นมาถึงแม่น้ำแม่กลอง ตอนหน้าวัดศรีจำปา เกิดฝนตกหนัก ลมพายุพัดแรง ทำให้เรือลำที่พระพุทธรูปยืนประดิษฐานอยู่ เอียงวูบไป พระพุทธรูปที่อยู่บนเรือจึงเคลื่อนตกจมหายลงไปในแม่น้ำ ต่อมาชาวบ้านแหลมพากันตกใจเป็นอย่างยิ่ง ช่วยกันดำน้ำค้นหาอยู่หลายวัน แต่ก็ไม่พบ จึงตกลงว่าไม่ค้นหากันอีกต่อไป จึงนำพระพุทธรูปองค์นั่งที่เหลืออยู่บนเรือนำกลับไปยังถิ่นของตน และนำพระพุทธรูปองค์นั้นไปประดิษฐานไว้ที่วัดเขาตะเขา อำเภอบ้านแหลม จังหวัดเพชรบุรี เวลาต่อมา ชาวบ้านศรีจำปาค้นพบพระพุทธรูปจมน้ำองค์นั้น และอาราธนาประดิษฐานไว้ที่วัดศรีจำปา ฝ่ายชาวประมงบ้านแหลม ยินยอมยกพระพุทธรูปปางอุ้มบาทให้ชาวบ้านศรีจำปา โดยมีข้อแม้ว่าต้องเปลี่ยนชื่อวัดเสียใหม่ เป็นวัดบ้านแหลม เพื่อเป็นอนุสรณ์ที่ชาวบ้านแหลมพบพระพุทธรูปตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา วัดศรีจำปาจึงได้มีนามว่าวัดบ้านแหลมมาจนทุกวันนี้ และขนานนามพระพุทธรูปยืนว่าหลวงพ่อวัดบ้านแหลม ไม่มีหลักฐานระบุว่าสร้างปีใด ใครเป็นผู้สร้าง มีเพียงตำนานเอ่ยถึง เมื่อสมัยปลายกรุงศรีอยุธยา ก่อนเสียกรุงต่อพม่า ชาวบ้านแหลม อพยพหนีพม่า ไปตั้งบ้านเรือนอยู่ที่ปากคลองแม่กอง อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรสงคราม ครั้งหนึ่งได้ออกเรือไปหาปลา ได้ลากอวนไปติดพระพุทธรูปสององค์ หนึ่งในนั้นเป็นพระพุทธรูปปางนั่งสมาธิ โดยได้มอบให้ชาวบางตะปูน อำเภอบ้านแหลม จังหวัดเพชรบุรี เนื่องจากเป็นพี่น้องในย่านน้ำเดียวกัน ชาวบางตะปูนจึงได้นำมาประดิษฐานไว้ที่วัดเขาตะเขา และเรียกชื่อพระพุทธรูปนี้ว่าหลวงพ่อวัดเขาตะเขา ในขณะที่บางตำนานก็เล่าไว้ว่า การที่พระพุทธรูปทั้งห้าลอยน้ำมานี้ ก็เพราะเมื่อคราวเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สองข้าศึกได้เผาไฟเพื่อหลอมเอาทองจากองค์พระพุทธรูป ชาวบ้านเองก็ต้องการรักษาพระพุทธรูปเอาไว้ จึงเอาปูนบ้าง รักดำบ้างไปพอกไว้ที่พระองค์ เพื่อให้ดูไม่สวยงาม และปกปิดความมีค่าไว้จากข้าศึก แต่เมื่อไม่อาจปกป้องไว้ได้ จึงขนย้ายพระพุทธรูปสำคัญ ลงแพไม้ไผ่ล่องมาตามแม่น้ำเพื่อไม่ให้ข้าศึกทำลาย ด้วยน้ำหนักขององค์พระ เมื่อวางลงแพไม้ไผ่ จึงดูเหมือนพระพุทธรูปลอยน้ำตามมา จนผู้คนที่พบเห็น ถือเป็นเรื่องปาฏิหาริย์ ที่พระพุทธรูปองค์ใหญ่องค์หนักมาก จะสามารถลอยน้ำได้ พระพุทธรูปทั้งห้าองค์นี้ ถือเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ประจำจังหวัด ที่มีผู้คนทั้งชาวไทยและต่างประเทศ หลั่งไหลมาเคารพสักการะมิได้ขาดสาย